มุกวรนิษฐ์โพสต์ซึ้งถึงต้นสังกัดทำแฟนๆใจหายทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวมุกวรนิษฐ์ที่ล่าสุดหมดสัญญากับต้นสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้โพสต์ซึ้งอำลาว่ารู้สึกขอบคุณทุกๆวันทุกๆนาทีที่อยู่กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี บริษัทที่ดีที่สุดของมุกเสมอมาที่ที่เป็นที่ทำงานเป็นครอบครัวเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กๆและเป็นส่วนหนึ่งใหญ่ๆที่ทำให้มุกเป็นมุกในวันนี้ทั้งนิสัยใจคอและหน้าที่การงานขอบคุณที่ให้ความอบอุ่นเสมอมาค่ะขอบคุณพี่ถาที่เป็นเจ้านายและพี่ที่ดีที่สุดมาโดยตลอดขอบคุณที่ให้โอกาสดีๆกับมุกมาเสมอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่คอยอบรมสั่งสอนให้คำปรึกษาอย่างอบอุ่นตลอดเวลาที่ผ่านมามอบความรักความเอ็นดูที่สัมผัสได้ให้โอกาสเสมอและทีมงานทุกคนที่เป็นกันเองทำให้ทุกงานของเราราบรื่นเสมอแม้แฟนๆจะเสียดายแต่ก็เคารพการตัดสินใจของสาวมุกวรนิษฐ์ค่ะ